ด้วยกันนะครับอืม เอาละทีนี้เรามาทำความรู้จักสนาม Red Bull Ring กันสักหน่อยครับ ร่ายยาวแล้วก็ ตอบคำถามเพื่อนๆค่อนข้างเยอะนะครับ Red Bull Ring ครับหลายคนจับตาดูว่าสุดสัปดาห์นี้การแข่งขันจะออกมาในรูปแบบไหน ก่อนที่จะไปทำความรู้จักสนามนะครับ อยากให้ทุกคน ได้เห็นว่า Red Bull Ring เนี่ย จะเป็นอีกหนึ่งสนามที่เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ในการเชียร์ กีฬามอเตอร์สปอร์ต ปีนี้ครับ ถึงแม้ว่าสนามอื่นๆจะเริ่มเปิดให้ ผู้ชมเข้าชมได้แบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Red Bull Ring ครับจัดการแข่งขัน Formula วัน ครั้งแรก ในปีนี้เนี่ย มีผู้ชม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นครับ ครั้งที่สองที่แข่งที่ Red Bull Ring ครับเปิดให้ผู้ชมเข้าชมเต็มความจุเลยดังนั้นเป็นการปูพื้นฐาน และ เดินหน้าต่อเนื่อง มาถึงการแข่งขัน ในสุดสัปดาห์นี้ แฟนๆ MotoGP ครับจะได้เดินทางเข้าชมการแข่งขันที่สนาม Red Bull Ring แบบเต็มความจุสนาม บรรยากาศเก่าๆมันจะกลับมาแล้วนะครับนักแข่งขี่ไปก็จะได้เห็นแฟนๆรอบสนามอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆทีนี้เรามาติดตามนะครับ แทร็ก ที่มีรายละเอียด อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เยอะมากในส่วนของโค้งแต่ Red Bull Ring มีรายละเอียดเรื่องของความ slope สูงต่ำของสนามที่ถ้าหลายคนเห็นเนี่ยอาจจะต้องร้องว้าวเลยนะครับแล้วก็ปีที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันดู เอาละครับ Red Bull Ring ครับนี่เลย Track Layout ของพวกเขา สิบโค้งเองอ่ะ ก็เริ่มต้นโค้งแรกเนี่ยเป็น Castrol แปด นะครับโค้งที่สองเราเห็นไหมครับตรงเส้นตัด sector หนึ่งเนี่ย จุดที่ หลายๆคนวาบหวิวในปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้น เนี่ยครับโอ้โห จังหวะนี้ หลายคนน่าจะจำได้ โยฮันซาโก้ แซงแล้วก็ปาดหน้ามาบังรถของมอร์บิเดลลี่แล้วก็ไปเบรก ทำให้รถของมอร์บิเดลลี่ครับโดนลมดูด เข้าไปแล้วเบรกไม่อยู่ครับพุ่งชนตูด อย่างรุนแรง รถกระจายเลยครับแล้วเศษซากของรถเนี่ยมันหักครึ่งนะครับ ลอยข้าม แล้วก็ลอยตัดหน้าของวาเลนติโน รอสซี่ลอยผ่านหัวของมาริกเบียเลส เป็นภาพที่แบบโห เสียวอ่ะมอบีเนี่ย ลงมาเนี่ยขวัญเสียเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยเห็นภาพเหตุการณ์โอ้โหมันโหดมากจริงๆนะเนี่ยครับซากรถ ปีที่แล้ว น่ากลัวจริงๆสนามนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ โยฮันซาโก้เองก็ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แล้วก็ ทำให้ หลายฝ่ายก็เริ่มต้องเริ่มกลับมา พูดถึงความปลอดภัยของการแข่งขันนี้ครั้งหนึ่ง ซาโก้ถูกมองว่าเป็นนักบิดที่เสี่ยงเกินไปนะครับ ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขี่ไปอันตรายนะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องออกมาขอโทษนะครับนี่คือจังหวะที่มาดูอาการของ เอ่อ ฟรังโก มอร์บิเดลลี่ จริงๆซาโก้เองเขาก็ ก็เจ็บนะมาด้วยความเร็วขนาดนั้นน่ะ แล้วนี่คือจังหวะที่เศษซากรถมันลอย ข้ามผ่านมาริกเบียเลสไป เสียวครับตอนนั้นก็กลัวมอร์บิเดลลี่จะเจ็บหนักเหมือนกันแต่โชคดีที่ไม่มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรง เนี่ยครับจังหวะที่รถลอยข้ามหัวของ มาริกเบียเลสไป ซึ่งตรงนี้ครับก็เลย ทำให้ หลายๆอย่างนะครับใน Red Bull Ring เนี่ยได้รับการจับตามองอย่างมาก ทีนี้นะครับ Track Layout ของ Red Bull Ring ที่มีทั้งหมด สิบ โค้งเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกัน สิบ โค้งของ Red Bull Ring ครับ เราจะเริ่มต้นที่โค้งหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า Castrol แปด Castrol แปด เนี่ย ก็ เป็นหนึ่งในโค้งที่วัดใจโค้งแรก หลังออกตัวมานะครับโค้งสองก็จะคล้ายๆโค้งสองของสนามช้าง ที่แทบจะตรงไปได้เลยครับแต่มันก็เป็นกับดักเล็กน้อยและแน่นอนว่า โค้งลักษณะนี้ วิ่งทางตรงไปแบบนี้นะครับนักแข่งไม่ได้ผ่อน และจะต้อง เอ่อมีการเปลี่ยนทิศทางรถนิดหน่อยเนี่ย จะต้องเป็นรถที่มี balance แล้วก็ aerodynamic ที่ดีด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปถึง turn สาม turn สามเนี่ย เป็นโค้งหักศอก คล้ายๆลักษณะของโค้งสามที่สนามช้างเลย แต่โค้งนี้เป็นไม่ถึงขั้นที่เป็น ยูเทิร์นนะครับ เป็นหักศอก แล้วก็ต่อเนื่องมาที่ โค้งสี่นะครับ โค้งสี่ใช้ชื่อว่าเอ่อ Roche นะครับ ก็ เป็นโค้งลักษณะที่จะเริ่มต้น chicane นะครับ โค้งขวาเกือบจะยูเทิร์นแล้วก็มาต่อเนื่องที่โค้งห้าเป็นขวาเหมือนกัน ขวาแล้วก็ต่อซ้ายที่โค้งหกโค้งพีเรลลี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งหกต่อเจ็ดที่มีทางตรงกลาง ดักไว้นิดนึงนะครับ เจ็ด แปดก็เป็น chicane นะครับ ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็มาต่อเนื่องที่โค้งเก้านะครับ โค้งริน และสุดท้ายคือ Red Bull Mobile นะครับ โค้งสิบ เป็นโค้งหักศอก โค้งสิบเนี่ยก็คล้ายๆกับลักษณะของสนามช้าง แล้วก็สนามแห่งนี้เป็น Modern Track Modern Track สนามลักษณะของ Modern Track เนี่ยก็จะมี Finish Line หรือว่าจุดที่รับธงหมากรุก อยู่ใกล้กับโค้งมาก เปิดออกมาแค่เพียง ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็จะถึงเส้น จุดรับธงแล้ว ดังนั้นเนี่ย การ set ท่า set line ก่อนที่จะเข้าโค้งสุดท้ายมีความสำคัญมาก เราเห็นการช่วงชิงของ โดวิโซโซกับมาร์คมาเกสมาตลอดนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก็มาสู้กันถึงโค้งสุดท้ายแทบจะตลอดทุกปีเลย และก็เป็นโดวิที่สามารถเอาชนะไปได้ มีฮอเก้โรเรนโซ แทรกกลางมาด้วยครั้งหนึ่งนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ครับเเรามาดู ส่วนที่ผมบอกว่า สนาม Red Bull Ring เนี่ย มันไม่ได้มีเพียง โค้งหรือว่าทางตรงที่มันน่าสนใจนะครับ ขออนุญาตขยายภาพให้ดูก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆอึบ อ่าโอเค ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ Red Bull Ring ครับ พอเรามาดูพื้น track จริงๆมันมีระดับความสูงต่ำความ slope ที่ น่าสนใจมาก จุดออกสตาร์ทนะครับ อยากให้สังเกตบริเวณที่ เป็นเอ่อ เราเห็นสี ฟ้าตรงกลางนะครับสีฟ้าตรงกลางที่ทำเป็นตึกสามมิติขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เป็นอาคาร pit แล้วก็จุดสีแดงตรงกลางคือเส้นสตาร์ทนะครับ start line เป็นสนามแบบวิ่งตามเข็มนาฬิกาโค้งแรกเป็นโค้งขวา โค้งแรกโค้งขวาครับเปิดคันเร่งใส่กันไปเต็มๆ แต่ก็จะถูกรับด้วยเนินก่อน เนินตรงนี้ อย่างแรกช่วยชะลอความเร็ว อย่างที่สอง ก็จะวัดเป็นการวัดพละกำลังเครื่องยนต์ของรถแข่งด้วย เนี่ยครับ ปึ๊บขึ้นมา เกือบจะหักศอกนะโค้งแรกเนี่ยเข้ายากพอสมควรนะครับ รับกับเนิน หลังจากนั้นครับทางตรงยาว จากโค้ง หนึ่งไปยังโค้งสามนะครับโค้งสองมันเป็นโค้งก็จริงนะแต่ว่า ถ้าเกิดไปเดี่ยวๆคันเดียวเนี่ย นักแข่งแทบจะไม่ต้องโค้งแต่เอาจริงๆด้วยความเร็วสูงแบบนี้โค้งกว้างๆมันก็ขี่ยากนะครับเราเห็นนักแข่งพอเปิดคันเร่งไปเนี่ยพอจากโค้งหนึ่งไปนะครับขึ้นเนินจากทางตรงมาขึ้นเนินมาโค้งหนึ่งปุ๊บมันก็จะลงลงเนินนิดนึง slope ลงไปนิดนึงนะครับเป็นหุบลงไป หุบ หุบลงไปนะครับแล้วก็ปึ๊บเปิดขึ้นมา มันก็จะเริ่มเป็นเนินอีกแล้วเนินแล้วก็ มีโค้งขวาแบบกว้างสุดๆอ่าโค้งขวาต่อซ้ายเนี่ยครับซ้ายที่กว้างสุดๆเลยเป็น turn สอง เป็นโค้งแบบหลอกสายตาว่าไม่มีโค้งแต่จริงๆมันต้องโค้ง ถ้าเกิดตีเส้นสนามเราจะเห็นว่ามันมีโค้งแต่เป็นโค้งกว้างมาก แต่ด้วยความเร็วขนาดนี้ครับ สิ่งสำคัญที่สุด คือต้องอาศัย balance ของรถ aerodynamic เราจะเห็นโค้งลักษณะนี้ที่รถวิ่งความเร็วทางตรงเนี่ย เวลาที่นักแข่ง หน้าใสๆเนี่ยแหละครับจะเจอโค้งลักษณะนี้ เป็นหุบแล้วก็ขึ้นเนินมาแล้วก็ไปต่อที่ turn สามนะครับ จาก ที สอง มาเป็น ที สาม เนี่ย ที สาม ก็จะเป็นเนินนะครับเป็นเนินขวาที่หักศอก หลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะมีหุบเป็นเนินลงนิดนึงนะครับเนินแล้วก็ เป็นหุบลงมาแล้วขึ้นเนินนิดนึง ขึ้นเนินแล้วก็วูบลงมา จากสามมาสี่เนี่ย เป็นทางตรงระยะสั้นๆประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร วูบลงมาแล้วก็ต้องปั๊มเบรกหนักๆอีก สนามนี้เป็น full power stage อย่างแท้จริง เนี่ยครับไล่ลงมาปึ๊บมาถึงโค้งสี่ โค้งสี่นี่หักศอกสุดๆจริงๆนะครับ ยังคงเป็นระนาบที่ไม่ได้ ไม่ได้ลาดเอียงมากนักนะครับแต่ก็เป็นการลงเนินมาเป็นหุบลงมานะครับ ปกติแล้วสนามที่ใช้เป็น หุบลึกลงไปอย่างเงี้ย เวลายูเทิร์นเนี่ยมันจะต้องเป็นหุบลงมา แล้วก็เป็นหลุมบ่อเออเป็นหลุมลงมาแล้วก็จะขึ้นเนินไปอีกทีนึงแต่สนามนี้ครับ เป็นการไล่ระดับไล่ตั้งแต่โค้งสามเนี่ยโค้งสามไล่ลงเนินมานะครับลงเนินมาเรื่อยๆมาถึงโค้งสี่ ก็ยังเป็นคงคงเป็นลงเนินมาอีกนะครับลงมาที่โค้งห้าเนี่ย <coughs> สี่ห้าเป็นขวานะครับขวาต่อเนื่อง ตั้งแต่สี่เป็นโค้งหักศอกแล้วก็มาขวากว้าง กว้างเสร็จมาต่อซ้ายอันนี้จะเป็น chicane กันต่อเนื่องนะครับ แต่เป็น chicane กว้างๆซึ่งตรงนี้จะต้อง swap รถเร็วมาก รถที่เข้าทางในตอนนี้ถ้าเราให้เรามองจริงๆ เค ที เอ็ม โค้งกว้างๆการ swap รถ balance รถดีๆ มาแล้วครับแล้วก็ต่อโค้งหก หกกับเจ็ดเนี่ยมันคล้ายๆจะเป็นโค้งเดียวกันได้นะครับแต่มีทางตรงมาดักไว้นิดนึงเจ็ดเป็นซ้าย เกือบจะหักศอก แล้วก็มาต่อขวา มันเป็น chicane เล็กๆครับแต่ว่า ไม่ได้ swap รถแบบรุนแรงนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวา เป็น swap แบบกว้างๆหลังจากนั้นครับเปิด ตรงเนี้ย เป็นหุบลงมาเรื่อยๆนะครับให้สังเกตดูตั้งแต่โค้งสามโค้งสี่ เดี๋ยวเอา ซี จี ออกให้ครับถ้าเกิดมองไม่ชัดนะครับ โค้งสามนะครับ สาม สี่ ห้าเนี่ยลงเนินมาเรื่อยๆนะ หกก็ลงเนินมานะครับไล่ดูระดับตามมิติ เจ็ดลงเนินมาเรื่อยๆแปดก็ลงเนินมานะครับหลังจากนั้นครับ เทิร์นเก้าเนี่ยมันก็จะ ยกสูงขึ้นมานิดนึง นะครับเป็นเนินขึ้นมานิดหน่อย เก้าก็เป็นโค้งขวากว้างๆตรงนี้ขวากว้างๆคล้ายๆโค้งแปดที่สนามช้าง ขวากว้างมุมฉากเกือบจะเก้าสิบองศานะครับ ขวามาจุดนี้ปั๊มเบรกหนักมาก ต้องปั๊มแบบปั๊มสุดๆนะครับปึ๊บ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโค้งที่ มาริกเบียเลสเนี่ยทิ้งรถหรือเปล่าถ้าใครจำได้นะครับโค้งนี้หรือว่าโค้งสี่ผมผมไม่ชัวร์ไม่ได้ แล้วก็มาต่อโค้งสิบโค้งสุดท้าย เป็นไล่ลงเนินมานะครับจากนั้น ก็จะเป็นทางตรงช่วงที่ยาวที่สุด ทางตรงช่วงที่ยาวที่สุดเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่โค้งสิบโค้งสุดท้ายครับเปิดคันเร่งมาปื๊ดใส่ตรงมานะครับแล้วก็มีเพื่อป้องกันไม่ให้มันเร็วแล้วก็อันตรายเกินไปเนี่ยก็มีเนินที่โค้งหนึ่งรับไว้นะครับ นั่นคือส่วนที่เป็นจุดที่เป็นเนินนะครับ ระดับสูงต่ำของสนาม แล้วมาดูตรงนี้ นี่คือข้อมูลของสนามครับ Red Bull Ring เนี่ยมี ระยะทางต่อรอบทั้งหมด สี่จุดสาม กิโลเมตร สั้นกว่าสนามช้าง มีสิบโค้งนะครับโค้งซ้ายสามโค้งขวาเจ็ด Track กว้างที่สุด สิบสาม เมตรนะครับ แล้วก็ทางตรงยาวสุด ทางตรงยาวสุดเนี่ยน่าจะเป็นจากโค้ง โค้งหนึ่งไปโค้งสามเนาะ จาก layout ที่เราเห็นนะครับหนึ่งไปสาม หกร้อยยี่สิบหก เมตร การแบ่ง sector แบ่งยังไงนะครับ การแบ่ง sector ก็ นี่เลยครับ การแบ่ง sector ครับ ก็ไล่ใน sector แรกเนี่ย จาก finish line นะครับ จาก finish line เอฟ แอล ครับ ตรงมาผ่านโค้งหนึ่งมาถึงตรงโค้งสอง ตรง ไอ หนึ่ง ครับ จาก เอฟ แอล มาถึง ไอ หนึ่ง นี่คือ sector แรก Power Stage ล้วนๆครับ อัดมาเต็ม เบรกหนักๆ เปิดสุดครับ คือต้องเปิดคันเร่งสุดจริงๆครับ มา sector หนึ่ง ไอ หนึ่ง เนี่ยตัดตรงหลังผ่านโค้งสองนะครับ sector ที่สอง ก็ยังคงเป็นเรื่องของ เอ่อ hard braking hard braking zone นะครับ โค้งสามเนี่ยเบรกหนักมาก เบรกแทบจะหยุดนะครับ แล้วก็ชะลอเปิดเต็มเหมือนกัน เปิดเต็มจากสามมาสี่ แล้วก็ hard braking zone อีกที่โค้งสี่ แล้วมาถึงตรงผ่านโค้งห้าเนี่ยครับ จุดตัด ไอ สอง ก็คือ sector ที่สอง hard braking ก็ก็จะเริ่มโซนที่เป็น technical curve แล้ว ก็คือเข้าโค้งแบบ swap รถกว้างๆ ไอ สอง มาถึง ไอ สาม นะครับ นี่คือ sector ที่สาม sector นี้ balance รถต้องค่อนข้างดี จาก turn ห้ามาเนี่ยครับ จุดตัดกลาง หก เจ็ด แปด เนี่ยครับ ไอ สอง มาถึง ไอ สาม นี่คือ sector ที่สาม จากนั้น sector สุดท้าย เป็น power stage อีกแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงขึ้นและลงเนิน อาจจะไม่ได้ใช้พละกำลังเครื่องยนต์มากนัก ต้องใช้เบรกค่อนข้างเยอะนะครับ โค้ง เก้า กับโค้ง สิบ เนี่ย เป็นโซนที่เป็น hard braking ไอ สาม มาถึง finish line นะครับ เอฟ แอล ก็คือ sector สุดท้าย ทีนี้มาดูข้อมูลของ สนามกันหน่อย นะครับ ไล่เรียงตรงนี้ Circuit Record ที่ทำไว้ Circuit Record ตรงนี้เนี่ยเป็น Fastest Lap คือเวลาต่อรอบที่เร็วที่สุดในการแข่งขัน เป็นของอันเดียโดวิซิโอโซนะครับ การแข่งขัน MotoGP จะแข่ง ยี่สิบแปด รอบ โมโต ทู ยี่สิบห้า โมโต ทรี ยี่สิบสาม รอบ สถิติที่นี่ครับ ผู้ชนะมากที่สุด อันเดียโดวิซิโอโซ สองครั้ง นะครับ นี่คือสถิติที่ทาง MotoGP เก็บไว้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวขอเช็คข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ มิเกลเลล่าหนึ่งนะครับฮอเก้โรเลนโซหนึ่ง มาร์ค มาเกสคว้า pole ไป สาม ครั้งนะครับ มาริก เบียเลส หนึ่ง ครั้ง โปเอสปากาโร หนึ่ง ครั้ง ตรงนี้ครับเป็น Circuit Record All Time Lap Record เป็นของมาร์ค มาเกสนะครับ จากเรปโซฮอนด้าทำได้ในปี สองพันสิบเก้า หนึ่งนาที ยี่สิบสามจุดศูนย์สองเจ็ด เวลาต่อรอบที่ดีที่สุดของเขา อันดับที่ที่ต่อมาเนี่ยเป็น Best Race Lap Record หรือว่า Fastest Lap ก็ทำได้ในปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน รถแข่งดูคาติของอันเดียโดวิซิโอโซครับหนึ่งนาที ยี่สิบสามจุดแปดสองเจ็ด ก็คือเป็นการ set race pace นั่นเอง ส่วน มาร์ค มาเกส ก็เป็นเจ้าของ Best Pole นะครับ และคนที่ทำ top speed ที่นี่ครับอันเดียโดวิซิโอโซ สามร้อยสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่เป็น รูปแบบ layout สนามที่ให้มองแบบกว้างๆนะครับลองดูภาพจะได้มองออกกัน Red Bull Ring ครับ สิบ โค้งเท่านั้นเองนะครับแต่เต็มไปด้วยความท้าทายในเรื่องของความเร็ว อัตราเร่งและก็ Hard Braking Zone รวมไปถึง ระดับสูงต่ำของสนาม ที่แน่นอนว่า มันมี เรื่องของกับดักหลอกนักแข่งไว้อยู่ค่อนข้างเยอะ นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องจับตาดู โซนเหล่านี้นะครับ ระดับสูงต่ำของสนามครับ ทีนี้ถามว่าสนามแห่งนี้เนี่ยมันจะเข้าทางใคร สนามแห่งนี้ถ้าจะพูดถึง อดีตที่ผ่านมานะครับหรือแม้กระทั่ง ผลงานที่ดีที่สุดอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาก็คงต้องยกให้ดูคาติ เพราะดูคาติทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับ Red Bull Ring เนี่ย ขึ้นชื่อว่าเป็นสนามที่ ดูคาติครองความยิ่งใหญ่มาอย่างต่อเนื่อง และแน่นอนว่าพวกเขาเองก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะกลับมาคว้าชัยชนะที่นี่ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง Red Bull Ring ใช้ทำการแข่งขันทั้ง Formula วัน รวมไปถึง MotoGP ซึ่งแน่นอนว่า character ของสนามเนี่ยมันมีความโดดเด่นแล้วก็ สร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้แฟนๆได้อย่างมาก ในโค้งสองที่เกิดอุบัติเหตุ รถของโยฮันซาโก้กับฟังโก้มาเวเนลลี่ในจุดนี้เนี่ย ก็จะไม่มีการแก้ไข นะครับไม่มีการแก้ไข Layout Track ก็จะจังคง ความโหดไว้แบบนี้แหละนะครับ ต้องติดตามว่าจะเข้าทางใครกันแน่